เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ สนใจสำหรับโครงการ1 ล้านหลังคาลดค่าไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะมา ก็คือจะมา เรียกว่า ประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ หรือสำหรับท่านที่ชอบ เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทีนี้ความเป็นมาของโครงการนะครับก็คือ ความเป็นมาของโครงการนะครับก็คือเราอยากจะให้ มีการนำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาดนะครับมาใช้บนหลังคาครัวเรือนมากขึ้นนะครับให้เป็นการเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนหลังคานะครับจากที่ว่ารับแดดรับฝนอยู่เฉยๆนะก็คือเปลี่ยนให้เป็นหลังคา ทำเงินได้นะครับก็คือด้วยการนำ ด้วยการติดตั้ง แผงโซล่าเซลล์บนหลังคานะครับเพื่อให้ผลิตเป็นไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะสามารถ นำ มาเป็นการลดค่าไฟฟ้าสำหรับครัวเรือนหรือเป็นการจ่าย หรือเป็นการขายไฟฟ้าให้กับ การไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วน ภูมิภาคหรือการไฟฟ้า นครหลวงนะครับตามเขตพื้นที่ของแล้วแต่ว่า แต่ละท่านอยู่ในเขตไหนนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในรอบนอกไม่ใช่กรุงเทพมหานครก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสำหรับการ ขายไฟฟ้าแล้วก็ท่านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็จะเป็นการไฟฟ้านครหลวงหรือคฟน.ในส่วนตรงนี้แล้วก็เป็นการเพื่อที่จะ ลดการ ปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คือถ้าเราใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยก็คือ มันจะทำให้อากาศ สะอาดลดมลพิษประกอบกับในอนาคตอันใกล้นี้หรือที่ว่ากำลังจะ เริ่มมากันแล้วก็คือเป็นรถไฟฟ้านะครับเพื่อ ให้มันสอดคล้องกันด้วยนะครับก็คือเมื่อมีรถไฟฟ้าใช้กันมากขึ้นแต่ละบ้านที่เราต้องการชาร์จ พลังงาน ชาร์จ รถไฟฟ้านะครับต้องใช้ไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าที่เยอะเหมือนกันนะครับในการชาร์จเพราะการชาร์จรถมันก็จะเป็น Quick Charge นะครับ ตรงนี้ก็เลยเพื่อเป็นการว่าให้มันสอดคล้องกันก็เป็น แนวทางว่า ถ้า ทั้งประเทศเรานะครับมีการใช้พลังงานสะอาดกัน ก็จะเป็นการ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไปอย่างมหาศาลเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ ไม่เกิด ลดการ เกิดปรากฏการณ์ เรือนกระจกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในการทำในโครงการนี้นะครับก็คือก็จะมีการ กระจายไปยังส่วนภูมิภาคด้วยจากส่วนกลางนะครับก็ ตรงนี้ก็ แต่ละท่านที่สนใจนะครับก็คือมีการดำเนินการมาแล้วในระยะหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาเป็นเฟส ต่อมาแล้วนะครับก็คือ ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ ชวนสำหรับท่านที่อยากจะ ลดค่าไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์อยากจะเปลี่ยน หลังคา ที่ว่างเปล่าเป็นหลังคาทำเงินอันนี้ก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับก็ขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่นะครับในการทำ ตรงนี้ก็ อุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ก็เป็นอุปกรณ์ก็ถ้าแผงเป็นโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ในเกรด Tier 1นะครับ แผงที่ผ่านมาตรฐานการผลิตอินเวอร์เตอร์นะครับก็ สามารถ เลือกตามขนาดได้นะครับแล้วก็คือมีการรับประกันที่ ยาวนานนะครับอุปกรณ์ ที่นำมาใช้งานก็เป็นอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้มากกว่า 25 ปีอินเวอร์เตอร์ก็มีการรับประกัน อย่างน้อยๆที่สุดก็ 5 ปีหรือจะเลือกเป็น 10 ปีนะครับ แล้วก็ระบบ ที่ติดตั้งก็จะเป็นระบบที่ดูแลรักษาง่ายนะครับสามารถ ดูผลผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้คือเป็นความเป็นมาของส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในการกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็มีการที่ วาง ราก ปักฐานกันมานาน พอสมควรนะครับที่ทำไปแล้ว ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาถึงเฟส ต่อมานะครับแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ต่อสำหรับท่านที่อยากจะใช้พลังงานสะอาดแล้วก็เปลี่ยนหลังคาเป็นหลังคาทำเงินนะครับ ขนาดนะครับ ที่จะติดตั้งส่วนใหญ่ก็คือขนาดที่นิยมนะครับ ก็จะเป็นขนาด 3 กิโลวัตต์หรือ 5 กิโลวัตต์นะครับ หรือ 10 กิโลวัตต์ ก็ได้นะครับ ด้วยขนาดที่นิยมเนี่ยค่าไฟ3 กิโลวัตต์เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับ บ้านที่ค่าไฟ ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ประมาณ 1,800 บาทบวกลบนะครับแล้วก็ หรือเป็นการที่อย่างเช่นใช้น้อยมากกว่า 2,000 บาท แต่ว่าเป็นการว่าอนาคตอยากจะเพิ่มนะครับหรือว่าทำแล้วคืออยากจะขาย ไฟฟ้าด้วยนะครับ การ ขายไฟฟ้านี่ก็คือต้อง สำหรับท่านที่อยากจะเพิ่มเป็นการขายไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือต้องอันดับแรกก็คือต้องเป็นมิเตอร์ประเภทหนึ่งบ้านพักอาศัยนะครับตรงนี้ก็สามารถดูได้ที่บิลค่าไฟฟ้า หรือสามารถส่งบิลค่าไฟฟ้าเข้ามาให้กับ ทีมงานนะครับดูช่วยดู ว่า บิลค่าไฟฟ้าแบบนี้ สามารถขายได้ไหมขายไฟฟ้าด้วยได้ไหมหรือสามารถหรือจะทำขนานอย่างเดียว นะครับ ขนาด ลำดับขึ้นไปก็คือขนาดที่5กิโลวัตต์5กิโลวัตต์นี่อาจจะมีทั้ง3เป็นไฟแบบเฟสเดียว single phase แล้วก็3เฟสนะครับก็คือขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละท่านนะครับว่าเป็นไฟ3เฟสหรือ single phase อันนี้ก็สามารถ แจ้งเข้ามาหรือถ้าเกิดจะดูไม่เป็นนะครับก็ดูสายไฟนะครับที่วิ่งเข้าไปในบ้านว่ามันมี2สายหรือ4สายอย่างนี้นะครับ หรือ บางท่านอาจจะถ่ายรูปมาให้ทีมงานช่วยดูก็ได้นะครับถ่ายรูปอาจดูไม่เป็นก็ถ่ายรูปไปเลยครับถ่ายรูปลักษณะบ้านหลังคาเป็นแบบไหนเมนเบรกเกอร์เป็นแบบไหนตู้เมนเป็นแบบไหนก็ถ่ายรูปก็มาเลยครับแล้วก็ส่งมาให้ทีมงานดูให้นะครับก็คือไม่ต้อง คิดเองไม่ต้องกังวลนะครับว่าดูไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเรามีทีมงานที่คอย support นะครับสำหรับตรงนี้ที่คอยดู แล้วก็ขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นขนาด 10 กิโลวัตต์ใน ที่เป็นไฟ 3 เฟสนะครับสำหรับท่านที่อยากจะขายไฟฟ้านะครับก็คือถ้าเป็น single phase ก็คือทำได้ การไฟฟ้าอนุญาตขายได้ก็คือไม่เกิน 5 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราอยากจะขายแต่ถ้าเกิดเราทำใช้เองก็สามารถทำได้ขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็ขนาด 10 กิโลวัตต์ก็ สำหรับระบบไฟ 3 เฟสนะครับ การทำ ขนาดว่าเป็นผลเป็นขนาดไหนหรือขนาด เล็กกว่านี้ได้ไหมนะครับขึ้นอยู่กับค่าไฟฟ้านะครับก็คืออันนี้ให้ ทีมงาน support ช่วยออกแบบดีไซน์ได้คือ ถ้าค่าไฟไม่มากท่านไม่ต้องการที่จะขายไฟฟ้าอะไรก็อันนี้ก็ไม่ต้องทำ ใหญ่นะครับก็คือทำตามค่าไฟฟ้าที่เหมาะสม ไม่ควรเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปนะครับขึ้นอยู่กับการ วาง ขนาดออกแบบดีไซน์ให้เหมาะสมกับบ้านที่จะใช้นะครับคือถ้าเกิดค่าไฟไม่ถึง 1,000 บาทถ้าเราไม่ขายไฟฟ้าอันนี้ก็ไม่ต้องทำขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ ออกแบบตามความเหมาะสมนะครับ ในโครงการที่เพื่อที่จะขายไฟฟ้าด้วยที่วางไว้นะครับก็คือถ้า สมมติติดตั้งไปแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านอันนี้ก็สามารถที่จะ ขาย ตอนที่ผลิตในตอนกลางวันนะครับค่าไฟก็จะมาหักลบ กันนะครับในตอนสิ้นเดือนว่าเราใช้กลางวันเท่าไหร่กลางคืนเท่าไหร่ที่เราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราก็จะขาย ได้มากกว่าครับแต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะนำพลังงานโซลาร์เซลล์ตรงนี้มาใช้งานก่อนที่เราใช้นะครับที่เราผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นขนาดนะครับที่ ในโครงการที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ ระบบนะครับการวางระบบเมื่อกี้เป็นเรื่องของขนาดว่าจะทำขนาดไหนอันนี้สามารถออกแบบดีไซน์ตามความเหมาะสมอีกทีนึงครับสำหรับท่านที่อยากจะ ติดตั้งนะครับ ในโครงการนี้นะก็คือมันสามารถทำได้แบบมีแบตเตอรี่หรือไม่มีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับคือสำหรับ แบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับเขาเรียกเป็นระบบ on grid นะครับหรือบางท่านก็คือจะทำแบบ ไม่มีแบตเตอรี่ไปก่อนเนื่องจากแบตเตอรี่ในณขณะนี้คือราคา อาจจะ ยังไม่เหมาะสมใช้คำนี้นะครับว่ายังไม่เหมาะสมของแต่ละท่านแต่ว่าคือมันมีหลายๆท่านที่ได้ใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่า บางท่านอาจจะชะลออยู่ บางท่านก็จะทยอยใช้แต่ราคาก็ ลงมามากนะครับ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งคงไม่นานก็คือจะเป็นราคาที่แบบ หลายๆคนน่าจับต้องกันได้มากขึ้นนะครับ สามารถทำได้แบบไม่มีแบตเตอรี่หรือที่เราเรียกว่าเป็นระบบ on grid นะครับ อันนี้ก็สามารถออกแบบดีไซน์ตอนแรกได้ และ แบบมีแบตเตอรี่นะครับ แบบมีแบตเตอรี่ ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบไฮบริดอันนี้ต้องมีแบตเตอรี่เข้ามานะครับก็คือวางไม่ได้คือหลายท่านก็คือที่ทำกันไปแล้วก็คือ ทำแบบไม่มีแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วในอนาคตก็จะเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปทีหลังนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการติดตั้งนะครับ ข้อดีของ ในการทำแบบมีแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ตรงนี้คือแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่แบบ แบตเตอรี่เนี่ยก็คือ แบตเตอรี่ที่ว่านิยมมาใช้กันก็คือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เป็น ตรงนี้คือข้อดีสำหรับ ของบ้านที่ทำแบบมีแบตเตอรี่ก็คือในกรณีไฟฟ้าดับหรืออะไรในยามสำรองไฟฟ้าในยามฉุกเฉินเหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการที่จะ สำรองไฟหรือว่าต้องการมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ไฟฟ้าขาดไม่ได้เลย หรือบ้านมีผู้ป่วย ต้องการมีไฟฟ้าเลี้ยงตลอดเวลาหรือไฟฟ้าตกบ่อยอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการเหมาะมากสำหรับ การที่จะทำแบบมีแบตเตอรี่หรือแบบไฮบริดก็คืออันนี้ก็ที่ต้องใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ที่กำลังมาเป็นเทรนด์ ที่นิยมกันอยู่ณขณะนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบมีแบตเตอรี่นะครับ คือการ ผลิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละแบบ คือถ้าเกิดว่าแบบ มี ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เอาเป็นว่าไม่มีแบตเตอรี่ก่อน ตรงนี้ก็คือมองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสมมุติว่าบ้านเนี่ยติดตั้งในระบบที่ 10 กิโลวัตต์ตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้สำรองแบตเตอรี่ ตรงนี้ก็คือ เวลาแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าเราทำระบบ 10 กิโลวัตต์ ก็คือทั้ง 10 กิโลวัตต์นี้ก็จะไหลเข้ามาก็คือโดยจ่ายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือ ก็จะไหลเข้าไปสู่มิเตอร์นะครับ เข้าไปสู่สายส่ง ไหล ออกไปนะครับ ก็คือกรณีที่ถ้าเราทำแบบระบบ on grid นะครับ เอาแบบแรกก่อนแบบ on grid ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็คือไม่ได้เก็บนะครับ ผลิตเสร็จก็คือจ่ายใช้ในบ้านเท่าไหร่ ก็คือจ่ายออกไปข้างนอกนะครับ จ่าย เข้าไปสู่สายส่งเลย ถ้าเราใช้หมดก็คือไหลเข้าไป ข้างนอกน้อยนะครับ อย่างเช่นใช้ในบ้าน ถ้าเราผลิต ใน 100% 10 กิโลวัตต์ ถ้าใช้ในบ้าน 5 กิโลวัตต์ ก็ไหลไปข้างนอก 5 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราใช้พลังงานมากขึ้น ก็ เป็นการเอาจาก ไฟฟ้าข้างนอกนะครับเข้ามาเติมนะครับตรงนี้ก็คือเวลาใช้งานก็จะมีแอปพลิเคชัน ให้ดูนะครับ มีแอปพลิเคชันให้ดู ว่าการผลิตไฟฟ้าเป็นอย่างไรผลิตได้เท่าไหร่ได้กี่หน่วยนะครับต่อวันสามารถดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์ได้สามารถดูที่ตัว แอปพลิเคชัน ก็ได้นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามานะครับอันนี้คือสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูในวันนี้ก็ดูย้อนหลังได้ครับ แบบท่านที่เข้ามาก็ บอกว่ามาขอความรู้เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยครับสำหรับ ที่ ความรู้สำหรับที่จะนำไปใช้งานนะครับ สามารถสอบถามได้หรือว่าพิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ทำ inbox เข้ามาถามทีมงานได้โดยตรงนะครับ โอเคต่อนะครับ มาถึงตรงที่ว่าระบบ on grid นะครับเมื่อกี้พูดถึงระบบแรกนะครับ สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ระบบแรกก็คือที่เป็นแบบ on grid นะครับในโครงการนี้ที่เราจะทำกันก็คือ10กิโลวัตต์เนี่ย หรือถ้าเกิดว่าติดตั้งตรงนี้5กิโลวัตต์นะครับก็เป็นการผลิตตามขนาดนะครับโอเคเราพูดถึงระบบแรกก่อนแบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับจะวางไว้สำหรับอนาคต10กิโลวัตต์ใช้5นะครับที่เหลือก็ไหลข้างนอกไป แล้วก็จะมีคำถามนะครับว่าสำหรับว่าถ้าสมมุติว่าวันที่มืดฟ้ามัวฝนล่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราผลิต ได้น้อยล่ะจะทำไงอันนี้ก็คือต้องไปปิดเบรกเกอร์ไหมต้องไป on off ปิดเบรกเกอร์ฟังดูแล้วนะครับตรงนี้เป็นการยุ่งยากสำหรับการใช้งานนะครับความจริงแล้วระบบ on grid ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นแทบจะคือไม่ต้องทำอะไรเลยเราเพียงแค่ดูแล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปตามปกติเลยนะครับ ถ้ามันเกิดครึ้มฟ้า มัวฝนอย่างนี้นะครับเราผลิตอาจจะได้สัดส่วนที่น้อยลงส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะนำไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเติมให้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับภายในบ้านจะเป็นทีวีวิทยุเครื่อง ตู้เย็นเครื่องซักผ้า นะครับก็คือก็จะนำข้างนอกเข้ามาเติม ข้อดีอย่างหนึ่งของการ ที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันเราสามารถวัด การใช้ไฟได้มี main การใช้ไฟเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือว่ามันสามารถ มอนิเตอร์แล้วก็สามารถจัดสรรการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นจังหวะนี้โอ้วันนี้แดดดีเหมาะในการซักผ้ารีดผ้าทำอะไรหลายอย่างเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับเปิดแอร์ วันนี้ วันนี้ผลิตได้เยอะแดดดีนะครับก็เปิดกันเลย เต็มที่นะครับสำหรับท่านที่ติดตั้งไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้จากที่ว่า เปิดแอร์ตอน 9 โมง 10 โมงพอเริ่มมีโซล่าเซลล์เริ่มเปิดเช้ามากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับเป็น on grid สำหรับท่านที่อยากจะวางไว้สำหรับอนาคตว่าอยากจะ มีเพิ่มแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็คือทำเป็น ไฮบริด ก็จะมีการติดตั้งแบตเตอรี่เข้ามานะครับตรงนี้เวลาติดตั้งเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราทำระบบ 10 กิโลวัตต์ก็ ส่วนหนึ่งนะครับผลิต แล้วก็จ่ายให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า 5 กิโลวัตต์ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจ่ายให้กับ นำมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับก็คือระบบที่มีแบตเตอรี่จริงๆแล้วสามารถจัดสรรได้ด้วยนะครับว่าสมมติว่ากลางวันไม่อยู่บ้านเราจะให้มันเก็บลงแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้เก็บเข้าไปเลย นะครับ เก็บลงแบตเตอรี่ไว้ กลางคืนค่อยปล่อย แล้วมาจ่ายตอนที่มาใช้งานอย่างนี้ก็ได้สามารถเซตจัดการพลังงานได้นะครับหรือกลางวัน ไม่ต้องชาร์จมาก ปล่อยให้มันไหลขายไฟฟ้าไปเลยในกรณีสมมุติว่าไม่ขายก็กลางวันไม่อยู่บ้านเก็บไว้ได้ครับกรณีที่มีแบตเตอรี่ เก็บไว้เลย แล้วก็กลางคืนพอเรามาเปิดใช้งานสมมติมาใช้งานตอนกลางคืนก็ให้มันไหลก็มาจ่ายนะครับก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียก import export หมายถึงว่าส่งออกกับนำเข้ามาเนี่ยก็มันจะเป็นการนำเข้ามาเนี่ยน้อย กว่าปกตินะครับเพราะการ เรานำพลังงานที่เราเก็บเอาไว้ตอนกลางวันมาใช้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ถ้าเกิดกรณีที่เราจะทำแบบไฮบริดนะครับเก็บพลังงานเอาไว้นะครับ ถ้าเราทำแบบไฮบริดนะครับกลางคืนก็จะมี ไฟฟ้าใช้นะครับก็ จะเห็นได้ว่าก็คือเหมือนรูปนี้ก็คือเราก็สว่างอยู่บ้านเดียว เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ ในค่ำ เย็นวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะติดตั้งก็สามารถที่จะ inbox เข้ามานะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาส่ง ข้อมูลเข้ามาเพื่อประมาณการออกแบบทาง LINE OA Line Official นะครับที่ @sunnergy นะครับ ตัว at แล้วก็ SUNNERGY นะครับ @sunnergy ก็จะมีทีมงานคอย support นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะต่อยอดไปทำ ธุรกิจนะครับก็สามารถเริ่มได้จากโครงการตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกในคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ก็จะเป็นการเจาะ ลึกในเรื่องของระบบ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ว่าอาจจะไม่เป็นเรื่องของ ที่มีการย้อนเข้ามา หรือถ้าเกิดว่าขายไฟฟ้าไม่มีการย้อนอย่างนี้นะครับ ก็ในคลิปครั้งต่อๆไป วันนี้สำหรับวาจาใดคำพูดใดไม่เหมาะสม ก็ไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่นใด นอกจากจะนำสาระนำข้อมูลมาให้ สำหรับทุกท่าน ที่ อยากจะติดตั้งระบบโซล่าเซลล์อยากจะนำระบบ โซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ที่บ้าน หรือ ในครั้งต่อไปอาจจะเป็นระบบเกี่ยวกับ off-grid หรือสำหรับท่านที่อยากจะใช้งาน หรืออยากจะเป็นหัวข้ออะไรก็สามารถ ส่งเข้ามา แล้วก็ให้ทีมงานได้ทำการบ้าน ศึกษาหารายละเอียดมาตอบ แต่ละท่าน นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับฟังรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับในค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ